สวัสดีครับ วันนี้จะมาแก้ Printer Canon MP287 ขึ้น E05 นะครับ คือเรา แกะหน้า contact ออกไปนะครับ มันไม่สะอาดนะครับ เมื่อเราถอดออกมาแล้วใส่เข้าไปใหม่ นะครับ แล้วก็แกะออกมานะครับ แล้วก็ดู ความสะอาดมันหน่อยนะครับ ตรงด้านหน้า contact ตรงนี้ครับ นะครับ แล้วก็พยายามหาอะไรมาขูดๆพวกสิ่งสกปรกนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปใหม่นะครับ ตัวในช่องข้างในนะครับ ก็กดแรงๆนิดนึงนะครับ แล้วก็ ดูสีดำด้วย สีดำ ไม่มีปัญหาก็ใส่เข้าไปใหม่ครับ เสร็จแล้วก็ทำการปิดเครื่องนะครับ ปิดฝาหน้าลงไปเหมือนเดิม รอสักครู่หนึ่งนะครับ หายแล้วครับ อันนี้ก็จะขึ้นเลข1นะครับ ถือว่าเป็นการใช้งานได้ปกติ นะครับ ก็ ไม่ยากครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายท่าน นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดแชร์และกดติดตามให้ด้วยครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการชมคลิป